สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ ท่าเรือ อะไรนะ บางเสร่ท่าเทียบเรือบางเสร่อันนี้คืออนุสรณ์ท่าน ปิ่นโสมนุ่มสุวรรณนะคะ นิ่มสุวรรณนะคะ อดีตนายกเทศมนตรีนะคะ ผู้บุกเบิก เทศบาลบางเสร่นะคะ อันนี้จะเป็นท่าเรือ ยาวลงไปนะคะ300 เมตร จะเป็นเรือประมงนะคะ ฝั่งโน้นก็จะเป็น พัทยานะคะที่มองเห็น นะคะจอมเทียนพัทยาฝั่งโน้น เรือประมง บางเสร่ ท่าเรือบางเสร่ค่ะ